สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนทาง Modernine และวิทยุเครือข่ายอสมททั่วประเทศวันนี้มีเรื่องน่าสนใจเป็นเรื่องสังคมแต่เป็นเรื่องหนักเรื่องที่น่าจะเกี่ยวข้องกับทุกท่านมานำเสนอ เรื่องของเรื่องก็คือว่าคณะกรรมาธิการกิจการสตรีเยาวชนและผู้สูงอายุของวุฒิสภา เขามีการนั่งพูดคุยกัน ถึงปัญหาเรื่อง สามีข่มขืนภรรยา ถ้าพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือผัวข่มขืนเมียตัวเอง ในที่สุดเนี่ยเขาได้ข้อยุติว่า จะเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมาย เรื่องกฎหมายอาญาปัจจุบันมาตรา 276 ปัจจุบันเนี่ยมีข้อบังคับในกฎหมายเอาไว้สำหรับผู้ที่กระทำความผิดเฉพาะว่าผู้ใดข่มขืนหญิงซึ่งมิใช่ภรรยา ก็จะมีโทษดังต่อไปนี้ แต่ว่ากรรมาธิการของวุฒิสภาเขาเห็นว่าน่าจะเพิ่มเติมเข้าไป พูดง่ายๆก็คือว่าจะเอาผิดผัวข่มขืนเมีย เป็นการแก้ไขกฎหมายเพื่อจะเอาผิด ผัวข่มขืนเมียได้ หลังจากก่อนหน้านี้เขาเชื่อว่ากฎหมายอาญาปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับกฎหมายยอมให้ผัวข่มขืนเมีย วันนี้ก็เลยต้องเชิญสองฝ่ายของความคิดความเห็นมานั่งถกกันครับเป็นเรื่องสังคมเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมคงจะต้องมีความคิดความเห็น ฝ่ายที่เขาคิดว่าต้องมีการแก้ไข แล้วก็ผลักดันให้มีการแก้ไขเรื่องนี้แน่นอนครับก็จะเป็นองค์กรสตรี เขาบอกว่า สิทธิสตรีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญผู้หญิงที่แต่งงานเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ย ถูกข่มขืนได้โดยถูกกฎหมายเขารู้สึกว่าอย่างนั้น สองก็คือเขาบอกว่ามันเป็นการทำร้ายจิตใจ ผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายตอบสนองเท่านั้น แล้วถ้าเกิดผู้ชายสามีเนี่ยไปติดโรคติดต่อทางเพศ มาบังคับขืนใจภรรยา ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่สมบัติของผู้ชาย แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับในขณะที่ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าออกกฎหมายอย่างนี้ออกมาจะทำให้ครอบครัวแตกแยก ฝ่ายที่ผลักดันเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ถึงกับทำให้แตกแยกเพราะสังคมจะเกิดการตื่นตัว ผู้หญิงจะรู้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วในที่สุดเนี่ยผู้ชายก็จะเกิดการยับยั้งชั่งใจ กฎหมายนี้จะเป็นตัวปราม ไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก แต่ฝ่ายที่เขาคิดว่าไม่เห็นด้วยเป็นอันขาดเนี่ยเขาคิดยังไง เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน การไม่ให้มีเพศสัมพันธ์หรือว่าการไม่ให้นอนกันเนี่ย ถือเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อการเป็นสามีภรรยากัน พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ต้องยอมรับการมีเพศสัมพันธ์ จะมาบอกว่าวันนี้ยอมวันนี้ไม่ยอมเนี่ย เดี๋ยวสังคมแตกแยกไม่ใช่สังคมแตกแยกครับเดี๋ยวครอบครัวแตกแยก เขาบอกว่า ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของช่องว่างอื่นๆตามมามากมาย เป็นต้นว่า เรื่องของผู้หญิงซึ่งอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าไม่เต็มใจที่จะแต่งงาน ถึงเวลาแต่งงานไปแล้วก็เอาสินสอดไปคืนแรกไม่ให้สามีนอนด้วย ไปแจ้งความว่าถูกสามีข่มขืนมันจะกลายเป็นเรื่องวุ่นวายกันขนาดใหญ่ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่อง ถ้านอนกันไม่ได้เนี่ยก็แปลว่าต่อไปนี้ สามีภรรยาเนี่ยก่อนจะนอนกันต้องขออนุญาตกันอย่างเป็นทางการหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นการข่มขืนกันพูดง่ายๆคือฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องของการออกกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ครอบครัวแตกแยก ผมก็เลยหยิบเอามาถามท่านผู้ชมว่า คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขกฎหมายเอาผิดผัวข่มขืนเมีย ผู้ร่วมรายการในคืนวันนี้นะครับท่านแรกท่านเป็นผู้ประสานงานมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิงครับคุณณัฐยาบุญภักดีครับสวัสดีครับ ถัดมานะครับผู้ประสานงานเครือข่ายผู้หญิงกับรัฐธรรมนูญครับคุณทิชา ณ นครครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และถัดมานะครับอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพคุณชาญเชาวชัยยานุกิจครับสวัสดีครับ ซึ่งวันนี้ท่านบอกว่าจะมาในฐานะนักกฎหมาย ซึ่งจะมีความคิดความเห็นฟันธงเรื่องนี้ ถัดมานะครับหัวหน้าภาควิชากฎหมายอาญาและอาชญาวิทยาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.ทวีเกียรติมีนักอดิตครับสวัสดีครับ ถัดมานะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคไทยรักไทยคุณลลิตาเลิกสำราญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และสุดท้ายนะครับสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับดร.บุญเลิศไพรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดง่ายๆก็คือฝ่าย องค์กรสตรีและก็รวมถึงอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยท่านเห็นว่าแก้ไขเถอะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าไม่เห็นด้วยสังคมจะแตกแยกครอบครัวจะแตกแยก และถึงไม่แก้ไขกฎหมายถ้าสามีไปทำร้ายขืนใจภรรยาจริงๆ ก่อให้เกิดความเสียหายจริงๆกฎหมายปัจจุบันเอาผิดได้อยู่แล้วท่านผู้ชมเห็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครู่เดียวครับ